สวัสดีครับผม Big Car RDD นะครับก็วันนี้มาพบกันนะเป็นคลิปรถตู้เลยนะครับสำหรับใครที่หา Commuter ปี 20 อยู่นะครับก็ ผม มาอัปเดตให้แล้วนะรถมาแล้วนะครับใครที่รออยู่นะครับก็ เพิ่งลงเพิ่งมาวันนี้นะครับก็เดี๋ยวรอตรวจรถนะครับแล้วก็ตั้งราคานะครับคอนเซปต์ของที่นี่นะครับเป็นยังไงและรถเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวไปรับชมกันนะก่อนจะไปรับชมฝากกดติดตามช่อง Big Car RDD แล้วก็ฝากกดไลค์คนละ1ไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับนะก็นะทุกคันของเรานะเป็นไมล์แท้แน่นอน 100% นะไม่มีการกรอไมล์ใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็เช็คระยะตามกำหนดเช็คประวัติได้นะครับนะแล้วก็ในส่วนของราคาขายต่ำกว่าตลาดถูกกว่าเต็นท์นั่นเองนะเราไม่มีเก็บ VAT เพิ่มราคาที่แจ้งนะก็คือจะเป็นราคาที่รวม VAT ไปแล้วนะครับโดยที่นะ รถของเรานะครับ จะ เข้ามาเนี่ย ก็มีทั้งไมล์หลักหมื่นนะ หลักแสนนะครับเพราะฉะนั้นใครมาคือทั้งหมดต้องบอกว่าตอนนี้รถตู้ฮอตมากๆเป็นรุ่นที่ต้องล็อก สิทธิ์กันไว้ก่อนนะครับส่งบัตรประชาชนให้ผมไว้ก่อนนะแล้วก็รับราคาได้ที่ประมาณถ้าอย่างเกียร์ธรรมดาอาจจะประมาณ 890,000 800,000 ไปปลายๆแล้วกันนะถึง 900,000 นิดๆนะครับ นะแล้วก็เกียร์ออโต้นะครับก็จะประมาณ 900,000 ไปปลายถึงล้านต้นๆนะใครที่โอเคราคานี้นะโอต้องโอเคอยู่แล้วนะในส่วนหนึ่งคือเราขายถูกกว่าเต็นท์อยู่แล้วนะครับเราเป็นต้นทางของรถมือสองนะเต็นท์ก็มาซื้อที่นี่นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นผม ถ้าสนใจแล้วกันนะครับโทรหาผมนะครับ0917785117 คือ ต้องโทรล็อกสิทธิ์นะโทร แบบว่าต้องการพี่ล็อกให้พี่หน่อยคันนึงนะ อยากได้ไมล์น้อยๆหรือว่าอยากได้ราคาถูกๆหรือว่า อยากได้สภาพที่ไม่ต้องเก็บเคลมพี่จะไปวิ่งงานเลยอะไรบอกผมได้นะก็เดี๋ยวดูให้แต่รถทุกคันราคาประมาณที่แจ้งนะ 900,000 บวกลบแล้วกันนะสำหรับเกียร์ธรรมดาแล้วก็ ล้านต้นๆสำหรับเกียร์ออโต้ นะครับอ่ะก็เดี๋ยวมาดู สักคันหนึ่ง นะครับอ่ะผมพยายามเปิดเข้าให้พี่ๆดูนะอ่ะผมเห็นนะที่เดินไล่ดูก็มีไมล์ 20,000 30,000 40,000 นะครับอ่ะดูสภาพสวยๆเลยนะครับ เครื่องยนต์ดีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะก็ ในตัวของภายในนะก็มีทั้งเบาะ333แล้วก็เบาะ334นะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับที่เป็นเบาะ333นะ ก็จะ ไมล์หลักหมื่นนะครับ ถ้าเบาะ334เข้ามาตอนนี้ก็คือไมล์แสนต้น แสน 10,000 150,000นะครับประมาณนี้แล้วก็ 150,000นะครับ นี่ เบาะ333นะคันนี้ไมล์หลักหมื่นนะหลักหมื่นเข้ามาหลายคันนะครับ 30,000 40,000 50,000อย่างที่บอกนะครับ เดี๋ยวผมหาเอกสารให้ดูนิดนึงนะครับรถปี 20 นะครับ นะของเรา 20 แท้ๆนะ ไม่ผิดหวังนะถ้าซื้อกับทางผมนะครับเพราะว่าเราไม่มีการหลอกนะว่ารถ มันปีใหม่แต่ว่าจริงๆเอาปีเก่ามาขายนะครับอ่ะลำดับที่ 1 เป็นของ Arcane Capital นะครับนะลำดับต่อไปก็เป็นชื่อของพี่ๆเลยนะครับเกียร์ออโต้ด้วยนะลืมบอกนะครับ ส่วนใหญ่เข้ามาก็เห็นก็เกียร์ออโต้นะครับ ส่วนใหญ่นะ ลำดับที่1นะต่อเนื่องเมื่อกี้นะลำดับที่1เป็นชื่อของอาคเนย์ลำดับที่2เป็นชื่อของพี่ๆเลยนะซื้อสดไม่มี VAT นะซื้อไฟแนนซ์ก็มีบริการให้นะครับ นะก็ไฟแนนซ์เนี่ยขอคนประวัติดีนะครับ นะถ้าประวัติไม่ดีถามว่าได้ไหมได้แต่มีเงื่อนไขอยู่นะครับคือถ้าประวัติดีก่อนแล้วกันนะครับประวัติดีเนี่ยก็คือถ้ามีเครดิตผ่อนอะไรอยู่นะครับ ก็อาจจะใช้บัตรประชาชนใบเดียวในการ ซื้อก็ได้นะแต่ถ้า อาจจะไม่มีประวัติก็ยังไงมาคุยกันนะครับแต่ถ้า สมมุติว่า ประวัติไม่ดีแล้วปิดมาแล้วนะครับ คือประวัติเสียไปเลยนะติดแบ็คลิสต์อะไรที่เขาพูดกันนะครับ1 ปีปิดมาแล้ว1ปีเนี่ยนะครับ สามารถที่จะซื้อได้อยู่นะครับ เกิน1ปีนะ แล้วก็ถ้าประวัติเสียที่ แบบ เดือน2เดือนล่าช้านะครับยังไม่ถึงขั้นฟ้องนะก็สัก6เดือนผ่อนให้เป็นปัจจุบันเกิน6เดือนนะก็สามารถซื้อได้นะก็มีดาว 10% ไม่มีคนค้ำแล้วก็ดาว 20% ขออภัยนะครับดาว 10% มีคนค้ำนะครับแล้วก็ดาว 20% ไม่มีคนค้ำนะแต่ถ้าเครดิตดีฟรีดาวไปเลยนะครับเครดิตดีฟรีดาวแล้วก็ไม่มีเรื่องของ ค่าโอนค่าอะไรนะครับ นะสำหรับไฟแนนซ์นะครับอ่ะก็สำหรับซื้อสดที่นี่ส่วนใหญ่ 90% นะครับทำไมถึงซื้อสดเพราะ1นะครับลดราคามัน ถูกคนก็ไม่อยากเสีย VAT เพิ่มอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าเราไม่เก็บ VAT แล้วนะครับแต่ไปจัดไฟแนนซ์อ่ะอาจจะมี VAT นะครับเพราะฉะนั้นคนก็ เรียกได้ว่ามันจ่ายง่ายแม้กระทั่งรถตู้นะครับ นะอย่างคันเป็นล้านนะหรือว่ารถ เก๋ง นะ 8-9 แสนนะ Fortuner เป็นล้านก็ส่วนใหญ่ซื้อสดนะครับเพราะว่าที่นี่นะ เป็นต้นทางของรถมือสองนะครับซื้อไปขายซื้อไปใช้ได้หมดนะครับหรือพี่ๆเต็นท์นะต้องการที่จะ จับรุ่นไหนขายทำตลาดรุ่นไหนก็ปรึกษากันได้นะครับ ประมาณนี้นะแล้วก็รุ่นอื่นๆนะผมก็อัปเดตให้คลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับพี่ๆสำหรับ คลิปนี้นะผมก็มาเน้นรถตู้โดยเฉพาะนะ ก็ ในส่วนของรถพวกนี้นะก็จะมีเก็บเคลมให้ถ้ามันเฉี่ยวแบบนี้นะครับนะก็เก็บเคลมให้แต่คันไหนไม่มีรอยก็ ล้างออกไปได้เลยนะครับนะก็ ประมาณนี้นะห้องเครื่องเหมือนกันนะผมทำการเก็บให้นะ เก็บทำความสะอาดให้นะครับแล้วก็ ลงแว็กให้นะครับ ด้านในเบาะส่วนใหญ่โอ้โหสวยๆทุกคันนะ เบาะไม่มีขาดนะ ตึงๆ เนียนๆนะครับเบาะเป็นเบาะพี่พัดพงษ์นะครับ เราทำเบาะของพี่พัดพงษ์ร้านดังนะครับ ก็เอาไปใช้งานได้ก็ ยาวๆนะครับ แล้วก็รถเนี่ย ยางนะ เราไม่ได้ดูแลแค่เครื่องยนต์เข้าเช็คระยะนะ ในการ เข้าศูนย์เข้าอะไรต่างๆนะ เราดูแลเรื่องยางด้วย เดี๋ยวผมลองสุ่มดูแล้วกันนะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกนะอย่างนี้เป็นปี 23 นะครับ มันอาจจะ เรียกได้ว่ากำลังจะถึงรอบเปลี่ยนแต่หมดสัญญาเช่าซะก่อนนะครับ ก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยนนะ แต่บางคันนะก็มี 24 25 นะ ก็ อาจจะเป็นไปได้นะครับ อาจจะเป็นไปได้นะ แต่ถ้า 23 มาก็อาจจะ 23 ทั้งล็อตนะ ใช่นะครับ นี่อันนี้ก็ 23 นะครับ ประมาณนี้นะ ยางก็ยังดอกยังวิ่งได้อยู่นะครับ หรือใครจะไปเปลี่ยนเลยก็แล้วแต่สะดวกนะครับ ก็ทุกคันนะครับ ขายตามสภาพให้แต่มีใบเคลมนะครับ นะเก็บเคลมให้ในส่วนของที่มีเฉี่ยวแล้วลอกสติกเกอร์อะไรออกของหน่วยงานนะ ผมลอกออกให้นะ ขัดรถ นะทำความสะอาดให้อย่างดีก็เอาไปวิ่งงานปลายปีนี้กันได้เลยนะสำหรับใครที่สนใจรถตู้รีบติดต่อมานะครับ 0917785117 อยู่ติดกับไบเทคบางนานะครับ ก็ใครสนใจโทรมานะครับ ฝากกดติดตามช่อง Big Car RDD แล้วก็ฝากกดไลค์ให้คลิปนี้คนละ1ไลค์วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ